ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Seven Knights 2 กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆ ไปเปิดสุ่มถุงนำโชคปีใหม่ เพื่อหาใบเรียกเครื่องประดับระดับตำนานบวก หรือจะเป็นชิ้นส่วนความทรงจำและก็ไอเทมอื่นๆนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูว่าเราจะได้อะไรบ้างเนาะก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Seven Knights 2 Ragnarok X Next Generation Ragnarok Origin Genshin Impact Blue Archive และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย อยากรู้ว่ามีเกมไหนบ้างที่สามารถเติมได้ ก็ให้เพื่อนๆทักไปที่ Facebook PowerPay เพื่อใช้บริการกันได้เลยนะครับ หรือถ้าเราไม่สะดวกช่องทาง Facebook เราสามารถแอดไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay สำหรับแพ็กเกจถุงนำโชคปีใหม่ เขาก็จะมีให้เราเติม 3 ครั้งต่อบัญชี หรือว่าเราจะใช้เหรียญทองในการซื้อก็ได้เหมือนกันนะ 10 ถุงต่อวันก็จะใช้เงิน1.5 ล้านนะ แต่ถ้าใครมี ruby เหลือนะครับก็จัด ruby ไปนะครับผมถุงละ 150 อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับว่าถุงหนึ่งเนี่ยเราจะสามารถได้รับอังเปาของยอนฮีเนี่ย25 ถ้าเราอยากจะสามารถ craft สัตว์เลี้ยงยอนฮีได้ เราก็ต้องใช้ 320 ถุงด้วยกันถึงจะเรียกได้นะครับ ซึ่งถ้าเราจะใช้เงินซื้ออย่างเดียว เราจะซื้อได้แค่ 14 วันเท่านั้น 14 วันคูณ 10 ก็จะเป็น 140ตะกี้ผมเติมแพ็คมาอีก 3 แพ็คก็จะเป็น 170 ก็ยังขาดอยู่อีก 150 ถุงนะครับ ถ้าเราใช้ ruby เพิ่มเติมเข้าไปอีก ก็ต้องใช้ ruby อีก 22,500 ถึงเราจะสามารถ craft สัตว์เลี้ยงยอนฮีมาเป็นตัวได้ ซึ่งถ้าถามว่าสัตว์เลี้ยงยอนฮีสำคัญไหม เหมาะกับคนที่เป็นสายฟาร์มอยู่แล้วนะครับ เหมาะกับสายเติม แต่ถ้าเพื่อนๆเติมน้อยงบน้อยนะครับ ไม่ได้หวังดวงไม่ได้หวังล่าบอส ก็ไม่ต้องเอาก็ได้นะครับยอนฮีแต่การที่เรามีก็จะได้ความเสียหาย critical เพิ่มขึ้น บอกเลยนะครับในการที่เรามีสัตว์เลี้ยงยอนฮีได้เนี่ยในการที่เราเจอบอสก็จะเจอง่ายขึ้นมากๆ เพราะเวลาเราสู้จบ 1 รอบนะครับเปอร์เซ็นต์ในการเด้งเจอบอสเนี่ยก็จะเด้งเป็น 4%นะรอบที่ 2 ก็จะเป็น 8%นะครับรอบที่ 3 ก็จะเป็น 13%ซึ่งส่วนใหญ่ไม่เจอรอบที่ 3 ก็เจอรอบที่ 4 หรืออาจจะออกตั้งแต่รอบที่ 2 ก็มีนะครับฟาร์มบอสกันเพลินได้ของกันบาแน่นอนนะครับสำหรับสัตว์เลี้ยงยอนฮีนะฮะฉะนั้นในส่วนนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนเลยนะครับงั้นเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปลองเปิดกันดูก่อนสัก 40 ถุงนะครับว่าผมจะได้อะไรบ้าง ถ้าดวงดีก็จะเปิดต่อ ถ้าดวงแย่เราก็ตามสภาพนะครับ เปิดเท่าที่เปิดได้ จัดไป 10 ถุงแรก อันนี้ใช้เงินซื้อ เงินซื้อก็เปิดไป 5 ครั้งก่อนนะครับ บึ้ม ไม่มีอะไรเลยครับ <laughs> หินอัปเกรดกับเศษชิ้นส่วนกดไปอีก 5 ครั้งครับ บึ้ม เหมือนเดิมเลย โอ้โห เรียกได้ว่าค่อนข้างแย่นะครับ รับในจดหมายเพิ่มเติมเข้ามา ตรงแพ็กเกจนี้นะครับ รับมาเลย รับมานะครับ รับมาก็ได้อีก 30 ถุง ซึ่งมาลุ้นกันดู บางทีอาจจะดวงดีได้ของที่เป็นแบบโคตรแรก็ได้เหมือนกันนะ กดก่อนนะ1ถุง 1ถุงได้แบบนี้นะ กดไปอีก1ถุง 1ถุงได้แบบนี้นะฮะกดไปอีก1ถุง 1ถุงได้แบบนี้นะกดไปอีก1ถุง ยังอีก1ถุงมา งั้นไป5เลยครับ บืบ หินอัปเกรดตำนานนะครับมา1เม็ด กดไปอีก5ครับ โห ถ้าใครได้ใบเรียกเครื่องประดับระดับตำนานบวกผมว่าน่าจะดวงดีแบบโคตรๆอ่ะโอกาสน่าจะไม่ถึงเปอร์เซ็นต์กดไหม เพราะดูจากที่ผมกดนะ <laughs> เนี่ย ไปอีก5มันไปอีก5นิ่งมากตอนนี้ผมมีกี่ใบแล้วนะเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะครับตัวยอนฮีตอนนี้มีอยู่ 1,000 แล้วนะครับโอ้โหยังขาดอีกไกลเลยนะครับกว่าจะได้ของอย่างนี้รีบไม่ได้แต่ถ้าเราเอาไปคับแผนที่เราก็จะได้แค่800เท่านั้นนะครับ40ผมว่าต้องจัดอีกสัก 3,000 รูบี้อ่ะ20พอ เพราะยังไงเดี๋ยวก็ต้องซื้ออยู่ดีนะเพิ่มเติมเพื่อสัตว์เลี้ยงยอนฮี งั้นกดไปนะครับอีกหนึ่งที อีกหนึ่งที อีกหนึ่ง ไม่ออกของดีจริงๆนะ เฮ้ยมาแล้วนี่ไงชิ้นส่วนความทรงจำที่ถูกลืมอันนี้ได้มา10เลยนะครับอันนี้ถือว่าดวงมาเป็นก้อนมา เป็นก้อนมา ต้องเป็นก้อนแล้ว เฮ้ยหินอัปเกรดพิเศษนะครับ เป็นก้อนมา ต้องก้อน เอ้ยได้มาอีกนะครับชิ้นส่วนความทรงจำที่ถูกลืมได้มี10กดไป กดมา กดไปอีก กดมา แล้วก็อีก4ไปเลย โห แย่เลยครับ <laughs> แย่เลยครับชิ้นส่วนหินอัปเกรดพิเศษเนี่ยได้เยอะแต่ในส่วนอันนี้นะฮะชิ้นส่วนความทรงจำที่ถูกลืมได้มา2ครั้งไม่รู้ว่าคุ้มเปล่าถ้าใครรูบี้เหลือผมว่าประดับน่าจะเต็มตัวนะครับ น่าจะได้อยู่อย่างนี้นะฉะนั้นก็ไปลองเสี่ยงดวงดูเอาละกันนะครับสำหรับใน part นี้ก็ประมาณนี้ดีกว่าพาเพื่อนๆมาเปิดถุงนำโชคดูก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับลองไปตัดสินใจกันดูว่าจะเปิดหรือไม่เปิดดีโดยส่วนตัวผมแนะนำให้เปิดติดไว้นะครับเพราะว่าสัตว์เลี้ยงยอนฮีเนี่ยมีผลในระยะยาวมากๆงั้นเดี๋ยวเราจะได้ยากนะยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะครับที่เข้ามารับชมและถ้าชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับส่วนลิงก์ดาวน์โหลดเกม Seven Knights 2 ก็อยู่ใต้ล่าง description สามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยครับ part นี้ผมขอครับไปเปิดตัวหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็ใบเรียกอุปกรณ์แล้วก็เอามาเปิดอัศวินดูกดไปยูริมา ดึงช้าแบบนี้ จึงโอ้โหหายาก นิ่งเหมือนเดิมเลยครับ